ยายจะมาขุด โอ้ย นี่ เดี๋ยวก็หงายท้องอีกเดี๋ยวนี้เลย <laughs> ตอนถอนหอม ตอนถอนหอมไอ้หยิบไอ้หอมใหญ่ไหนอย่างเงี้ยเลย ดึงไปดึงมาหงายท้องเลย มันขาด ถ้ามันไม่ขาดมันก็ไม่หงายหรอก เพื่อนๆ มายายขอกินก่อนเด้อ เนาะ แม่ได้ไปทำงานต่อ บ่าย 2 แล้วยังไม่ได้ทำกับข้าวเลย ตั้งกล้องไม่ได้เลยเพื่อนๆ วันนี้แดดส่อง <laughs> แดดส่องตั้งกล้องไม่ได้เลย <laughs> วันนี้หน้าไม่ล้างอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ยายทำความสะอาดบ้านเสร็จแล้ว เดี๋ยวจัดโต๊ะก่อน หรือว่าเข้าสวนไปหาอะไรกินก่อนแล้วค่อยมา โอ้ย ไปหาอะไรกินก่อนดีกว่าเพื่อนๆ นะ ยายขอเข้าสวนไปเก็บผักแป๊บนึงเนาะ เดี๋ยวค่อยมาจัดโต๊ะ ขอกินข้าวก่อน พี่หมื่นเดินสำรวจสวนเขาแล้ว <laughs> เมื่อกี้เดินไปข้างหลังโน้น ว่าจะกินอะไรนึกเมนูออกแล้ว นี่ เส้นเล็กเหลือแค่นี้ เนี่ยผัดไทยเหลืออยู่ห่อหนึ่ง น้ำผัดไทย ซอสปรุงผัดไทยเนาะ เออ มา เอาง่ายๆ นี่แหละ ไปลวกเส้นมันหน่อย ไม่ได้อ่านสูตรอ่านอะไรเขาหรอก เคยทำแล้ว ลืม ไม่มีถั่วงงถั่วงอก เมื่อกี้วิ่งไปเก็บไอ้นั่นมานิดนึง ไอ้อะไรนะ ใบกุ้ยช่าย เพื่อนๆ มายายขอกินก่อนเด้อ เนาะ แม่ได้ไปทำงานต่อ บ่าย 2 แล้วยังไม่ได้ทำกับข้าวเลย มาเพื่อนๆ กินกัน โอ้ย ร้อน วันนี้ตั้งกล้องไม่ได้เลยเพื่อนๆ วันนี้แดดส่อง <laughs> แดดส่องตั้งกล้องไม่ได้เลย นี่เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มาทำไม มาทำไม ยายจะไปหาเก็บผัก มีผักอะไรมั่งอยู่ในสวน ทำกับข้าวเลี้ยงแขกเนอะ ผ่านดอกไม้ก็เชยชมดอกไม้ก่อน มีอะไรมั่งเดี๋ยวไปดูกัน ทำอาหารเลี้ยงแขก เอาของที่มีอยู่ในบ้านนั่นแหละ ทำทุกอย่างจากสวนเองนะคะ วันเนี้ย ไปดูกัน ยายเห็นฟักแม้วอยู่ในต้น เมื่อวานเก็บไอ้นั่น เดี๋ยวเก็บฟักแม้วไปหน่อย ลูกเบ้อเริ่มเลย ไปต้มจืดไก่ นี่ได้ตั้งสี่ลูก ยังมีเหลืออยู่อีกนะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนเอาลูกที่มันงอกมากินก่อน <laughs> ยังมีอยู่อีกนะข้างบน สองสามลูกแหละ มันอยู่สูง ดูนี่ ไป ขึ้นฉ่าย ไปใส่ต้มจืด เอาต้นอ่อนๆ มัน แก่ๆ ไม่เอา เอายอดๆ อร่อยดี ไหนๆ มันก็จะหนาวแล้ว เอาตรงกลางๆ มัน อยู่ดิ ขึ้นมาไหมเนี่ย นี่สลัด ดูดิ ทนหนาวเนาะ สลัด เรดิชแตกอะ นี่จะเอาหอมญี่ปุ่น แล้วก็ผักชี เอาผักชี โอ้ย แถวนี้ที่ว่างเว้ย อยากเอาเมล็ดสลัดมาโรยไว้แท้วะ กลับมาได้กินสลัด <laughs> เอารากผักชีไปต้ม ต้มจืด ต้มจืด โอ้ย โอ้ย หักหมดเลย ยายขอถอนก่อนเด้อ ไม่ไหว ถือกล้องอันหนึ่งไม่ได้ ดีนะ วันนี้แดดออกเพื่อนๆ ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ ถ้าแดดไม่ออกหนาว พรุ่งนี้หวังว่าฝนไม่ตกเด้อ ยายจะมาขุด โอ้ย นี่ เดี๋ยวก็หงายท้องอีกเดี๋ยวนี้เลย <laughs> ตอนถอนหอม ตอนถอนหอมไอ้หอมใหญ่ไหนอย่างเงี้ยเลย ดึงไปดึงมา หงายท้องเลย มันขาด ถ้ามันไม่ขาดมันก็ไม่หงายหรอก <laughs> โอ้ย ดูดิ เห็นเรดิช เรดิชไปทำอะไรกินอะ หนูดูสิ สวยจังเลยเรดิช นี่ นี่ หาเก็บผักเก่าๆ ในสวนนั่นแหละ <laughs> เรดิชสวยๆ แท้ ถอนไปก่อน หั่นกินเปล่าๆ ก็ได้นะ กินเปล่าๆ นี่แหละ ฝรั่งเขากินยังไงรู้ไหมเรดิช เขาเอามาเขาก็หั่นหั่นหั่นโรยเกลือพริกไทยแค่นั้นเลย เขาก็กิน กินเป็นผักอะนะ แต่โรยเกลือพริกไทย อุ้ย นี่นี่นี่ นี่ โอ้ย นี่ ว้าย ได้กินเสยเลย เอามาโรยๆ ทิ้งไว้ แต่ว่าไอ้นั่นไม่สวยสิ ทีนี้ไอ้สตรอเบอรี่ยายไม่สวยดีเนาะ มันก็เหมือน เขาเรียกว่าอะไร ขึ้นอย่างนี้มันก็เหมือนหญ้าเนาะ มันก็เหมือนหญ้า มันก็เลยแย่งสารอาหารกัน แต่ก็ช่างเถอะ ตอนนี้มันไม่เจริญเติบโตหรอก เดี๋ยวตอนกลับมาค่อยถอนออก โอ้ย ดูมันแตก มันหนาว ไป กินอาหารเที่ยงนี่แหละ ไม่รู้ว่าจะกินอะไรแล้วตอนเที่ยงเนี่ย นี่ เด้งได้เองบอ <laughs> เพื่อนๆ เดี๋ยวแวะไปเอามันฝรั่งในโรงรถก่อน เขาใส่ปุ๋ย น่าจะใส่ปุ๋ยบ่น หรือทำอะไรก็ไม่รู้ ฉีดยาหรือเปล่า รีบเข้าบ้านดีกว่า โอ้ สมกันนะ สีแดงกับสีเนี่ย สีม่วงกับสีขาว กินไปกินมาก็เหลือไม่เยอะ เดี๋ยวค่อยไปขุดที่เหลือ แล้วค่อยไปขุดที่เหลือ พรุ่งนี้แหละถึงจะได้ขุด ล้างนอกบ้าน ล้างในบ้านขี้เกียจ ดินมันเยอะ เดี๋ยวยายก็จะล้างแล้วก็จะเอาน้ำมารด นี่ เอาน้ำมารดไอ้เนี่ย ดอกไม้ตรงเนี้ย